แพนด้า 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 เพื่อนนายเปิด ulti แล้วแพนด้า เพื่อนนายเปิด ulti แล้ว มาดิจ้า มาสิ ฮะ อืม อืม ยิง ยิงธรรมดาก็เจ็บ ยิงธรรมดาเจ็บ เคส เคสไปไหน หัวแตก headshot sniper sniper หรือลูกซอง ยิงสดดิ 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 ไม่ซูม นี่ไง legendary ไม่ต้องซูมครับ นี่ รัด รัดเลสด้วย ได้เลสด้วย สวัสดี วัยรุ่นยุครุงทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ นี้ผมเรียกฮีโร่มาชื่อว่าเอลซุ เป็น carry นะครับ
Okay.
อยู่ในโหมดจัดอันดับ rank con แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ดาว แล้วครับจะไปกลางก่อนเลย ยิงสลิมไอ้สลิมนี่ no zoom วันนี้ผมจะมาเดินยิงนะครับ
Okay.
ซูมไม่ค่อยแม่น อาศัย อาศัยยืนยิงเอา
Nope.
ยิงธรรมดา ลาดคีป เดี๋ยวสูนี่ยิงแรงมากนะครับ damage นี่จัดจ้านอยู่ ไหน ขอส่องหน่อย ขอส่องหน่อย โดนว่า เจ็บไหมจ๊ะ คันๆนะ
Nope.
เอาแล้วโรงผมไปอยู่ไหนเนี่ย โอเค อยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไรเพื่อน ผมเลี้ยงตัวเองได้ ยิงตอดไปก่อน
Okay.
ตอดไปก่อน เคลส อืมตันโดนเหรอจ๊ะ เพื่อนมาจ้ะ ขอซูมหน่อย ซูมหน่อย ซูมคลิปแล้วกัน เพื่อนมาแล้ว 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 ยังไง ยังไงซิ อยู่ไหน ฮะ มา ยิงคลิปนี่แหละ
Nope.
อย่างแม่น บอกเลย คมกริบ ยิงคลิปเนี่ย ตอดก่อน ขอตอดก่อน ตอดก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ อืม หอกจะมาสู้กับปืนได้ไงจ๊ะ มีเกาะ มีเกาะ เจ็บอยู่นะ ยิง ยิง อืม โดดไป เอื้อ มึน กำลังซูมเลยเพื่อน เดี๋ยวเอา Abyssal Dragon ดีกว่า เมื่อกี้ผมไม่ได้ตามไปนะ
Okay.
ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ขอยิงหน่อยจ้าสลิม อืมอืมอืม
Eye of the Falcon.
คมกริบ ยิงลมคมกริบ ไปไปไปเพื่อนเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้วไปซ้อนหน่อยไปซ้อนหน่อย อ้าวอ้าวใจเย็นเพื่อนเอ้ยออกมา นี่ไงซูมซูมอันหน้าเข้าไป
Nope.
ขอซ่องหน่อยขอซ่องหน่อยคมกริบ บอกแล้วครับยิงลมครับ เพื่อนเพื่อนกลับมา
Nope.
ค่อยๆต่อแพนด้าแพนด้าแพนด้า แพนด้าแพนด้าเพื่อนนายเปิด ulti แล้วแพนด้าเพื่อนนายเปิด ulti แล้วมาดิจ้า มาสิ ฮะ อืมอืมยิงยิงธรรมดาก็เจ็บยิงธรรมดาเจ็บเคสเคสไปไหน หัวแตก headshot ไม่ได้รัดนะ
Looking for the perfect spot.
เรายิงนกอืม ไอ้สลิมตัวนี้นี่มันเอาเรื่อง
Nope.
มันปลาผมมึนมาหลายรอบแล้วนะ ไม่ใช่ไปเดินไปรับหอกมันเอง อยากรู้ว่ามันจะเจ็บแค่ไหน ไม่เท่าไรบอกเลยไม่เท่าไร อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในป่าเหรอฮะอืม อืม หัวแตกคีบอะหัวแตกเลย
Nope.
นี่เข้าแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วจะไปไหนจ้าสลิมขอยิงคลิปก่อน เอ๊ะมันปลาโดนเพื่อนเราอีกแล้ว หืมหืมเห็นไหมฮะ
Steady hand
เห็นเห็นเลยเมื่อ
and gentle on the trigger.
กี้ ลอดช่องกลางไปได้ไง ขออีกทีแล้วกัน อยู่ตรงไหนนะ อืมโดนโดนนั้นน่ะ เจ็บด้วยบอกเลยเจ็บ เจ็บไหน ยิงก็ยิงป้อมดีกว่า ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมแตกไปเลย โอเคตีป้อมแตกแล้วจ้า เคสขอขอต้อนหน่อย เอาอพิซซ่าดราก้อนอ่าตัวที่สองเป็นของเรานะ
Okay.
Eye of the Falcon.
ค่อยๆเล่นนะ เล่นแนวสูงนี่ต้องใจเย็นๆต้องหาตำแหน่งยืนดีๆ ถ้าถ้ามัวแต่ไปซูมอยู่นี่โดนเพื่อนด่าแน่นอน
Nope.
ต้องไปยิงสด
Okay.
เอาปืนไปเคาะกระบาล กลับบ้านก่อนย้ายเรน ร่างแตกแล้วบนต่อเรา ไปรุย
No one trespasses unpunished.
เลาะเลาะกำแพงวินวอล์กเลาะกำแพง ขอวาง ขอวางบอร์ดหน่อย
Perfect shot.
เปิดแมปไว้ ตาลิม ไม่ อะไรวะเนี่ยรอดช่องกลางอีกแล้ว จอจอโอ้โหยิงยิงธรรมดาเอาแล้วกันแม่ง อืม ไม่ได้รัดนะจ๊ะ อืมเจ็บนะสลิมโดนโดนเมื่อกี้โดน ป้อมป้อมป้อม ป้อม แต่ เราเราถอดป้อมเร็วมากไปไหนโฟเมน อืม ปัง ไปเอากลางต่อ แพนด้านายมาตายนายมาตายทำไมเพื่อน
Looking for the perfect spot.
ยิงป้อมยิงป้อมจังหวะนี้ยิงป้อมยิงป้อมดิยิงป้อมดิแตกดิ ฮะ ป้อมแตกแล้ว ป้อมแตกป้อมแตกแล้วไปไงจ๊ะโอ้โหกระสุน มึงเหินขึ้นฟ้าไหมนะ ยิงยิงสดยิงสดยิงยิงแต่นายไม่ชอบชอบปืนแก๊ป ผมนี่ปืนแก๊ปเลย
Hundred hits.
ตูเลนตูเลนเจ็บนะเจ็บนะจ๊ะเอลสุ เอ้ยเอ้ยสลิมสลิมมันปาโดนเพื่อนเราสลิมอือหือผมซูมไม่โดนยิงธรรมดายิงธรรมดา ยิงธรรมดาก็เจ็บ
Spirit joins the afterlife.
บอกเลย จังหวะนี้ต้องเอาป้อมแล้วแหละต้องเอาป้อมแล้ว
Retreat.
กลับก่อน
Enemies missing.
เมื่อกี้สลิมมันปา หอกโดนเพื่อนเรานะ มันตามมาฆ่าด้วยแหละ ผมคิวไปหกตัวนะหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์เห็นไหมไม่มีลาดบอกเลยแต่ไม่มีแอสซิสต์แค่นั้นแหละ เกมนี้เงินเราน่าจะเงินเราน่าจะนำ อืม
Steady hand
ปักวอร์ดไว้
and gentle on the trigger.
มันมาเหยียบ ข้างบนข้างบนรอแป๊บรอแป๊บกำลังไปช่วยแล้วกำลังไปช่วยแล้วบอกแล้วไม่ได้ลัดยิง ยิงสด
Beware of the brush.
เลงเลง อืม ไม่ถึง รถคันเดียวยิงป้อมดิยิงป้อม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  อย่างแรงบอกเลย รถคันเดียวเลื่อนไม่ถึงครึ่งหลอดป้อมแตกได้เนี่ยอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะโอ้ยสุดระยะพอดีนะขอยิงป้อม ยิง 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 ยิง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 ธรรมดาก็เจ็บแล้วบอกเลย หืม โดนเคสอีก เกาะมันหนามากขนาดนี้เอายิงธรรมดายิงธรรมดาเคสเคสไปไหนจ๊ะเคสไปไหนจ๊ะ โดนเคสฆ่าโดนเอเลนดอร์ฆ่าโอ้เมื่อกี้ ได้ป้อมกลางแล้วแพนด้าแพนด้า ยิงต่อไปก่อนโอ้เจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บ เลือดยึดไปครึ่งหลอดได้เมื่อกี้จับ จับก่อนเพื่อนถอยกันหมดแล้วครับ เราเราได้ assist มาหนึ่งนะเจ็ดศูนย์หนึ่ง
Lining up the perfect shot.
ขอเลือด จังหวะนี้เปิด เปิด Dark Slayer เลยนะ
Okay.
เขาอยู่ไหนไม่รู้ไม่รู้เขามาหรือเปล่า ผมขอยิงนกตัวเล็กเปิด map กันเผื่อเขามา ยิงยิงยิงดูดเลือดดูดเลือดด้วยแหละโอ้ซอยอย่างเร็วบอกเลย sniper sniper หรือลูกซอง ยิงสดดิยิงสดดิยิงสดดิไม่ซูมนี่ไง legendary ไม่ต้องซูมครับนี่ ลัดลัดเลสด้วยได้เลสด้วย ออกมูลาต่อเลย
Okay.
เคสก็เคสเถอะบอกเลย อย่างเจ็บ อยู่ไหนจ๊ะ ปักวัดหน้าป้อมมันดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหอกไม่ถึง สลิมสลิมโอ้โดนเคสยิงสดยิงสดเอ้ามันจับผมจับเหรอจับเหรอยิงดิยิงสวนดิเพื่อนไม่เข้ายิงสวนไปดิฮะนี่ไง นี่ไงเข้าหน้าไปดิซูมเมื่อกี้ อืมขอซูมอีกทีนึงนี่ไง คีปซูมเข้าไปที่คีป อืมไปไหนละเคสเคส อันติอันติเราเคส ยิงยิงธรรมดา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 พอยิงธรรมดาพอ เก็บ เลย วันนี้ อืมซูมคมกิบยิงรมคมกิบ น่าจะจบแล้ว ยิงยิงตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อมตีป้อม จบโคตรเร็ว victory โอ้โห บอกแล้วไม่ใช่สายซูมครับมายืนยิง โอ้เราได้ที่หนึ่งด้วยนะ ได้อันดับหนึ่งเลย ไม่ได้ลาด แค่นัดสุดท้ายมันเข้าเป้า ไปดู damage ดีกว่า damage ทำ damage ไปสิบเก้าเองเหรอ หืม